สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด เราก็มาต่อในเรื่องสตินะครับ สัมมาสติ สัมมาสติก็คือการพัฒนานะครับ ให้เป็นสัมมาสมาธิ ก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสตินะครับ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิหรือดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราก็มาดูในเรื่องอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสุปบาทสายเกิดต่อนะครับ เพราะความไม่รู้อวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายนะครับ ก็ความไม่รู้ว่าจะต้องให้ขันธ์ห้าเนี่ยเอาวิญญาณการรับรู้มาอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกนะครับ และให้สัตว์ที่ติดแล้วคล้องแล้วนะครับ เป็นผู้ดูนะครับขันธ์ห้าหายใจเข้าและหายใจออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกอันชาญฉลาดนะครับ ฝึกให้ขันธ์ห้าหรือสัตว์แยกออกจากกันในตอนสุดท้าย ก็คือเป็นการพิสูจน์โดยการปฏิบัตินะครับ ก็ตอนสุดท้ายก็จะรู้ผลของการพิสูจน์ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสิ่งหนึ่ง เปลี่ยนจากสัตว์แล้วนะครับ ถ้าสังเกตชอบ เห็นชอบรู้ชอบ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสิ่งหนึ่งนะครับ เห็นชอบว่าขันธ์ห้านะครับ ไม่ใช่ของสิ่งหนึ่ง และขันธ์ห้าไม่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือสังโยชน์สิบข้อที่สิบ อวิชชาดับ ความไม่รู้ดับนะครับ ก็คือการตรัสรู้ของพุทธองค์นะครับ ความไม่รู้ดับ ก็เกิดความรู้ดังที่กล่าวมาเบื้องต้น ก็ทำให้ละความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้า สัตว์เปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่ง เพราะสังเกตชอบ เห็นชอบ รู้ชอบนะครับ ก็ละความเป็นตัวตนจากขันธ์ห้า อันนี้ก็คือบทพิสูจน์ในตอนสุดท้ายที่ มี รวบออกมาก็คือสรุป เป็นจุดหมายปลายทางของการพิสูจน์โดยการปฏิบัติ ก็คือ พุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ เจ้าอรหันต์เราก็มาดูในเรื่อง ต่อนะครับ เพราะความไม่รู้ นะครับอวิชชาเป็นปัจจัย ทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายแล้วก็ได้อธิบายมาแล้วนะครับก็คือการคิดปรุงแต่ง เรื่องในอนาคต ซึ่งก็สรุปแล้ว นะครับก็คือเรื่องทุกข์และสุข เรื่องไม่ทุกข์และไม่สุข ตอนนี้ อวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายสังขารเป็นปัจจัย ทำให้เกิดวิญญาณ คือความคิดปรุงแต่ง นะครับ เรื่องในอนาคต ทำให้เกิดการรับรู้วิญญาณก็คือการรับรู้ถ้ารับรู้ต่อก็คือดวงจิตนะครับ วิญญาณก็เป็นปัจจัย ทำให้เกิดนามและรูป นะครับนามรูป นาม ก็ คือ เวทนานามขันธ์นะครับ สัญญานามขันธ์สังขาร นามขันธ์นะครับ ส่วน วิญญาณนามขันธ์ก็ มีมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นปัจจัยทำให้เกิดนามและรูปนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ นะครับส่วนรูป รูปก็คือดินน้ำไฟลมในที่นี้ก็คือรูปขันธ์นะครับดังนั้น ก็คือพลังงาน สร้างสสารนะครับ ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้น ตามทฤษฎีสมัยใหม่วิทยาศาสตร์ พลังงานเป็นผู้ผู้สร้างสสาร หรือสสารสร้างพลังงานนั่นเอง นะครับ นามรูปก็เป็นปัจจัย ทำให้เกิด สลายตนะ ในเมื่อมีขันธ์ห้า นะครับ ก็คืออายตนะ ภายในนะครับ และก็มี อายตนะภายนอกนอกขันธ์ห้าก็มีการสื่ออายตนะภายในสื่ออายตนะภายนอกนะครับ ถ้าสื่อ ในเรื่องเวทนา นะครับ อายตนะภายในก็เวทนา นะครับถ้าสื่อในเรื่องสัญญา อายตนะภายใน ก็สัญญาก็คือจำมั่นหมายแต่ก็สรุปแล้วก็จำมั่นหมายก็มีทุกข์และสุขไม่ทุกข์ไม่สุข ถ้าสื่อในเรื่องสังขารนามขันธ์นะครับกับอายตนะภายนอกอายตนะภายใน ก็ สังขารนามขันธ์ คิดปรุงแต่งในเรื่องอนาคตก็มีเรื่องทุกข์และสุขและเรื่องไม่ทุกข์ ไม่สุขนะครับ ก็อย่างเช่น ในเรื่อง การ พิจารณา นะครับ ว่า ให้ พิจารณา ในเรื่องปฏิจจสุปบาทสายเกิด ที่เรากำลังพิจารณาเนี่ย นะครับ ถ้าไม่เอา วิญญาณไปรับรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกและมีสัตว์เป็นผู้ดูเนี่ย นะครับ การพิจารณาตรงนี้เกิดปัญญาใช่ไหมครับไม่ทุกข์และไม่สุข เกิดปัญญา นะครับ เกิดปัญญาขึ้นมานะครับ ในปัญญาขึ้นมาเนี่ย เมื่อเกิดปัญญาขึ้นมาก็รู้แล้วว่า นะครับผลของการที่ไม่รู้ ก็เกิดความทุกข์ ใช่ไหมครับ เกิดความทุกข์ ถ้า ทำตามที่พุทธองค์บอก ก็คือ มาอยู่ที่ลมหายใจและก็สัตว์ เป็นผู้ดู ความหลุดพ้น นะครับคือ สัตว์ดับหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ่งหนึ่งปรากฏก็หมดอวิชชาที่ขวางกั้น ไม่มีให้ตัณหามาผูกนะครับ อันนี้ก็คือ ความ สุข และเกิดปัญญา สรุปแล้วก็คือความไม่ทุกข์ไม่สุข แล้วก็ความสุขและความทุกข์ก็เกิดขึ้น อยู่ในสังขารนามขันธ์นะครับ หนีไปจากนี้ไม่ได้เลยนะครับ